ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ นี่ครับทางไปอำเภออมก๋อยนะครับอำเภอที่ ไม่มีทางไปด้วยความบังเอิญนะครับต้องเจตนาไปอมก๋อยถึงจะได้ไปอมก๋อยนะครับ เป็นอำเภอที่แปลกมากครับอยู่ล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทางจากแยกกิ่วลมนะครับเลยสวนสนบ่อแก้วมาหน่อย นะครับตอนนี้ก็จะเจอป่าสนอีกอันนะครับจะเริ่มเห็นป่าสนอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็อยู่ในหมอกนะครับ หมอกทึบหนาเลยนะครับต้องค่อยๆไปจริงๆตอนนี้ป่าสนสองด้านแล้วนะฮะ ถ้าถ่ายตอนกลางวันเนี่ยที่หมอกเยอะๆเอ้ยที่ไม่มีหมอกเนี่ยจะสวยมากเหมือนกันครับตรงนี้เป็นวิวถ่ายรูปกับป่าสนที่สวยนะครับแล้วก็มีทางหลวงผ่านนะครับแต่ตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับหมอก ก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะงมหมอกไปที่ อำเภออมก๋อยนะครับ ครับก็ชมวิวโหรถสวนมานี่แทบจะมองไม่เห็นนะฮะ ใครขับขี่มาเส้นพวกนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเส้นทางภูเขาสูงชันอาจเกิดหมอก ทัศนวิสัยบดบังได้ตลอดนะครับจริงๆป่าสนสองข้างนี่สวยมากครับนิวครับป่าสนในหมอกนะฮะ เยี่ยมมากเลยครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ทางป่าสนในหมอกสู่อำเภออมก๋อยครับผม
โหแถวนี้ป่าสนเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
โห
นี่อยู่
สวยงาม
ครึ่งทางไปอมก๋อยแล้วครับตอนนี้หมอกจางลง ก็เริ่มไม่ใช่ครึ่งทางแล้วครับค่อนทางนะฮะ เป็นป่าสนตลอดนะครับ ก็จะให้เห็นป่าสนนะครับ แถวนี้แถวหนองกระทิงนะฮะ ก็ เส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่ มีป่าสนกับถนนสวยๆนะครับ ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับจากตรงแยกกิ่วลม ตรงสวนสนบ่อแก้วเป็นต้นมาแล้วก็ไล่มาจนถึง กำลังจะถึงอำเภออมก๋อยเนี่ยครับมีป่าสนสองข้างทางนะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศ เหมือนอยู่ในต่างประเทศนะครับพูดแบบเวอร์ๆนะ แต่สวยจริงๆครับ
ข้างหลังเหมือนเขาจะแซงแล้วแซง ข้างหลังเหมือนเขาจะแซง
เราก็หาจังหวะปลอดภัยอยู่
ตอนนี้ก็
เพราะว่ามันเป็นทางโค้ง
5:45นะครับ ก่อน6 โมงครับผม นี่กลับเข้าตรงโซนหมอกอีกครั้งนะครับ ก็อากาศก็ปิดลง แต่ตอนนี้หมอกจางลงนะครับรถที่สวนมาก็พอเห็นมากขึ้น